คือแบงค์สิบนะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับใบละ สามแสน บาทนะครับซื้อจริงไม่มโนนะครับ
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีแบงค์สิบแบบนี้นะครับนี่คือแบงค์สิบโทมัสนะครับนี่รุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแบงค์ตัวนี้นะครับถ้าเป็นแบงค์สิบนะครับลายเซ็นแบบนี้นะครับผมประกาศรับซื้อนะครับอยู่ที่ สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรานะครับเพื่อนๆไปไขข้อสงสัยกันนะครับว่าแบงค์ตัวนี้ทำไมถึงมีมูลค่าถึง สามแสน บาทนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
เรามาชมกันเลยนะครับนี่คือแบงค์สิบนะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับใบละ สามแสน บาทนะครับซื้อจริงไม่มโนนะครับแบงค์ตัวนี้ครับจะเป็นรูปพญาครุฑแบบนี้นะครับ เขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับชนิดสิบบาทนะครับลายเซ็นนี่นะครับ อ่าลายเซ็นรัฐมนตรีการคลังนะครับลายเซ็นผู้ว่าแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้คือหมวดเขานะครับเพื่อนๆนี่คือ เลขรันแบงค์ของเขานั่นเองนะครับนี่แล้วมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยหน้าตั๋วเนี่ยหรือหน้าแบงค์เนี่ยชนิดสิบบาทนะครับจะเป็นรูปพระที่นั่งอัมพรสถานนั่นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีคำว่าโทษฐานการปลอมแบงค์ด้วยนะครับนี่ แบงค์ที่มีมูลค่าถึง สามแสน นะครับยังไม่ใช่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นตัวในหนังสือนี่ครับแต่ผมมีอันนึงนะครับแต่เป็นคนละลายเซ็นนะครับ ต้องเป็นหมวดนี้นะครับ เจ เก้าสิบสอง นะครับลายเซ็นต้องเป็นโชติโชตินะครับแต่นี้สอป่วยยังไม่แพงนะครับสอป่วยใบละพันห้านะครับแต่ถ้าตามรูปเนี่ยเพื่อนๆลองดูอ่ะผมจะซูมให้เพื่อนๆดูก็ได้ นี่ เพื่อนๆลองดูนะครับ J นะครับเก้าสิบสองนะครับลายเซ็นโชติโชติแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าสภาพสวยๆรับไปเลย สามแสน บาทนะครับดูหนังสือก็ได้นะครับลายเซ็นต้องเป็นแบบนี้นี่เพื่อนๆไหมครับนี่เหมือนกันนะครับ ลายเซ็นเหมือนกันยังไม่พอนะครับต้องหมวดด้วยหมวดต้องเป็น เจ เก้าสิบสอง แบบนี้นะครับรับไปเลย สามแสน บาทนะครับเพื่อนๆนี่ แบงค์ตัวนี้นะครับหน้าตาสวยงามนะครับที่ผลิตเขาก็ผลิตที่อังกฤษนะครับที่บริษัทโทมัสเดลูนะครับแอนด์คอมพานีนะครับลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆนอกจากแบงค์นะครับผมยังมีเหรียญชาวเขานะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เหรียญชาวเขาเนี่ยจะมีตอกจังหวัดและไม่ตอกจังหวัดนะครับ ถ้าตอกจังหวัดจะมีมูลค่าหน่อยนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ หลักร้อยยันหลักพันนะครับแบงค์เอเหรียญชาวเขาตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนคำว่าเหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานะครับเหรียญตัวนี้นะครับใช้แทนบัตรประชาชนของชาวเขานะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ตกจังหวัดตากนะครับ อ่าเหรียญตัวนี้นะครับจะมีตอกจังหวัดและไม่ตอกจังหวัดนะครับตอกจังหวัดที่มีเลข run number และคือหมายถึงคำว่าเขาแจกให้กับพวกชาวเขานะครับ ที่ยังไม่ตอกจังหวัดคือยังไม่ได้แจกนะครับราคานะครับหลักร้อยยันหลักพันนะครับเพื่อนๆนี่หน้าตาสวยงามนะครับ ดูด้านหน้าครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะมีเหรียญอีกอันนึงนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ เหรียญตัวนี้นะครับคือเหรียญทรงวอนะครับเหรียญตัวนี้ทรงวอนะครับจะมีเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับนี่ทรงวอหน้าตาสวยงามนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำผมประกาศรับซื้ออยู่ที่ หกหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับนี่แต่เป็นตากาญจนาแบบนี้นะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆลองไปรื้อไปค้นดูดีๆนะครับ และอีกอย่างนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทนิกเกิลขัดเงานั่นเองนะครับเหรียญตัวนี้นะครับจะมีนิกเกิลธรรมดากับนิกเกิลขัดเงานะครับ ขัดเงาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะพ่นทรายแบบนี้นะครับ พื้นนี่จะเงาวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ เหรียญต้นเหรียญพวกนี้นะครับสิบนิกเกิลขัดเงานะครับ ผมประกาศรับซื้อนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆแล้วแต่วาระนะครับ อยู่ที่จำนวนการผลิตเท่านั้นเองนะครับอ่าผมเนี่ยผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับพระบูชานะครับแบงก์เก่าเหรียญเก่าของสะสมเครื่องลายครามเครื่องกระเบื้องนะครับเครื่องถมทองนะครับ ผมประกาศรับซื้อหมดนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ มาดูอีกทีนะครับ แบงค์สิบตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ ที่มีมูลค่าถึง สามแสน บาทก็ต้องดูที่หมวดนั่นเองนะครับ หมวดต้องเป็น เจ เก้าสิบสอง นะครับ ลายเซ็นนะครับ นี่ลายเซ็นต้องเป็นโชดโชดแบบนี้นะครับ ใบละ สามแสน บาทนะครับ ยังไงนะครับ ผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ เพื่อนๆ ผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ